กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเรนเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้รอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม wild Banito นะคะ ทุกคนเห็นว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตนะ ก็ลองเล่นกันหน่อยดีกว่านะทุกคนก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนรอเรนพกทุนมาที่ สามพันห้าร้อย นะทุกคนจะเริ่มที่ bet หนึ่งร้อยไป วัดใจไปเลยจ้าหนึ่งร้อยปังๆปุ๊บปัวไปเลยจ้า เริ่มที่ bet โหดๆก็จะแบบสาวๆโอ้สาวๆอะหนาวๆหน่อยนะ อุ๊ย ลืมดูอ่ะ หน้าตัวเองบังอะขอโทษนะคะทุกคน ลาลินต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ลืมเบิงลืมเบิง ก็วันนี้นะคะ ทุกคนลอเรนก็เล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามลอเรนนะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็พิมพ์ไปใน Google ก็ได้ค่ะ พิมพ์ว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้านะคะทุกคนลอเรนเล่นอยู่ที่นั่นแหละ Megagame หกห้านะคะ โอ้โหลอเรนเคยเล่นรอบหนึ่งมั้ง เออ แล้วนางก็บอกอุ้ยเนี่ย ไหลแบบนี้แหละ โอ้แต่ว่ายังอยู่ที่ทุนอยู่นะตอนนี้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนลอเรนก็เล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนอ๋อทุกคนหาลิงก์ลอเรนไม่เจอหรอ ลิงก์ลอเรนจะอยู่เอ่อใต้คลิปใช่ไหม มันจะมีรูปรูปรูปลูกศรสามเหลี่ยมอะ่ะ เออ อยู่ใต้คลิป อยู่ฝั่งขวามือของคลิปนะ นั่นแหละ มันจะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่ ให้ทุกคนคลิกตรงนั้น มันก็จะเลื่อน เลื่อนลงมาปุ๊บ มันลิงก์ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละทุกคน ลอเรนไม่สามารถแปะที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยว เดี๋ยวช่องลอเรนปิวแล้วทุกคนหาลอเรนไม่เจอนะ <laughs> ก็นั่นแหละอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ ทุกคนลองลองกดดูเผื่อเจอนะ เฮ้ย เงียบกริบอุ้ย อุ้ย ตั้งเหลือพันเจ็ด What the fuck เหลือครึ่งเดียวเอง เกินไป โอ้โห ทุกคน สำหรับใครที่ขอเกมลอเรนต้องใจเย็นนะคะทุกคน ลอเรนรู้สึกว่าเล่นทุนน้อยแบบโอกาสแตกมันน้อยมากอะเออ ไม่รู้ทำไม แต่เล่นทุนประมาณหนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อย ห้าร้อยยังได้ แต่หลังห้าร้อยลงไปก็คือแตกยากมาก หรือลอเรนหัดชินกับการเล่นทุนหลักพันก็ไม่รู้ รอก่อนนะทุกคน เดี๋ยวรอเลนจะเล่นให้ดูนะ ขอเวลานิดนึง มันแตกยากมาก ทุนหลักร้อยเออบอกตรง นอนอนินวะรอเรนไม่ได้แบบชี้ทางให้ทุกคนไปแบบเล่น ทุนเยอะๆนะแต่แบบรอเรนแค่อุ้ยวายมาเยอะจัด รอเรนแค่เล่น ทุนหลักร้อยแล้วมันไม่แตกอะเออรอเรนก็ คิดว่ามันไม่คุ้มกับการเอา สมมติแบบเล่นเล่นสาวทำสิบเกมแล้วทุนสามสามร้อยอะเออก็สามพันแล้วอะแล้วคือเราไม่เราไม่แตกเลยอะ สู้เอาสามพันมากดตาเดียวแล้วแตกอย่างเงี้ยมีโอกาสแตกเยอะกว่าอย่างเงี้ยเออคุ้มกว่าเราเรียนว่า โหเพราะว่าเมื่อวานอะแบบ เราเล่นแบบโอ้โหหัวเสียมาก หมดไปโคตรเยอะทุกคน หมดไปแบบเติมทีละสองร้อยร้อยหนึ่งสามร้อยอย่างเงี้ยแหละหมดเยอะมากงงมาก หมดเยอะกว่าเติมแบบหลักพันอีกอะเออ ไม่รู้ว่าใครเป็นไหมนะแต่ว่า มันจะมีบางช่วงแค่นั้นแหละทุกคนไม่รู้ว่ามันอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ดวงเราเล่นด้วยแหละอุ้ย อุ้ยสวย อุ้ยไหลทุกคน ไหลต่อ อู้อุ้ย อุ้ย ช็อตเมื่อกี้สี่พันห้า โคตรเอา โอ้โห โอ้โหงงเลย ใช่ไหมสี่พันห้าป่ะ อุ้ย หกพันว่ะ ไม่แต่ช็อตช็อตสุดท้ายที่มันไหลคือมันหกพันไง <laughs> อุ้ยโคตรเอา ก็เราเล่นก็เล่นตามกลุ่มก็เล่นทำเช่นเคยนะทุกคน เห็นอยู่ในช่วงเวลาประมาณ เออมัน จำเวลาไม่ได้แต่เราเล่นเล่นตอนนี้เล่นอยู่ประมาณ ทุ่มหนึ่งนะทุกคนเออ นั่นแหละอุ้ยไหลต่อนะเนี่ย อุ้ย โอ้โหขาดคิ้ว มันน่าจะอยู่ที่ เราเล่นว่าอยู่ที่ดวงด้วยแล้วก็ เทคนิคการเล่นแล้วก็การเลือกเกมด้วยแหละเออและอีกอย่างก็มี Golden Time เนี่ยแหละ <laughs> ช่วยช่วยบอกว่าแบบเออช่วงเวลาไหนเกมไหนมันแตกไงเออ เขาเรียกว่า เออมันคือการ ทุกอย่างมันห้าสิบไม่ห้าสิบหรอกแบบมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเออทุกคน แต่ว่าเราก็ใช้ทริคเอานั่นแหละเนาะ มีในกลุ่ม Golden Time ด้วยแล้วก็ วิธีการเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยดวงดวงแบบ เราเล่นให้ดวงแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ <laughs> ดวงล้วนๆอ่ะทุกคนแบบบางเออเราเล่นเราเล่นเห็นคนเล่นแบบ ทุนสี่ร้อยแตกหมื่นก็ยังเคยเห็นแต่แบบ เออมันอยู่ที่ดวงเขาด้วยแหละ ไม่รู้เขาทำบุญด้วยอะไรแบบ สี่ร้อยแตกเจ็ดหมื่นเงี้ยเออบ่ไหวดอก ซึ่งรอเลนก็ทำไม่ได้ <laughs> นะทุกคน ยังไม่ดวงดีขนาดนั้นนะ โห รอเรนว่าเขาก็คงตกใจมากอะแบบเฮ้ยจริงดิเออ งงงง งงเป็นไก่ตาแตกเลยอะทุกคน อุ้ย เหวอดี เติมหลักร้อยแตกหลักหมื่นอะ ไม่หรอกแต่ถ้าเป็นรอเรนนะ ถ้ารอเรนเล่นหลักร้อยแล้วรอเรนแตกหมื่นหนึ่งรอเรนก็ถอนแล้ว แต่พี่แกก็สุดอยู่นะ เออ พี่ในกลุ่ม Golden Time อะ งงไม่ไหว ก็คือเล่นแตกแตกหมื่นแล้ว แต่ก็เล่นต่อจนแตกเจ็ดหมื่นอะ นับถือใจพี่แกมาแล้วอะเนาะ <laughs> ใจมา อุ๊ย เจ็ดพันละ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ สามพันห้านะทุกคน ครึ่งครึ่งเท่าตัวละ รอเรนมันเป็นไก่อ่อนทุกคน <laughs> แบบว่า แตกหมื่นก็ถอนแล้ว ไม่เสี่ยง ไม่กล้าเสี่ยง นับถือคนที่เล่นแตกแสนอะ ใจแกต้องมาขนาดไหนอะ อุ้ย <laughs> หาวเรียกทรัพย์วะทุกคน ยังไม่ดึกเลยง่วงแล้วงงมาก ช่วงนี้ร่างกายรอเรนไม่ค่อยจะสมประกอบเท่าไหร่นะทุกคน ร่างกายอ่อนแอ อุ้ยไหล scatter โอ้โหขาดตัวเดียว โอ้แต่เมื่อแต่ว่าไปเราก็แตกนอกนะนี่เราไม่ได้แตกใน scatter ยังไม่เข้าสักรอบเลยนะทุกคน free game อะ งงมาก โอ้โห ขาดสิบช่องสอง อุ้ยสวยไหล อุ้ย อุ้ย โอ้โห ถ้าคูณห้าอีกนะ แตกนอกอีก โอ้กำไรสี่พันละ กำไร สี่พันห้าประมาณนี้ จะบอกว่าห้าพันไม่ได้ เพราะว่าเราพอสามพันห้าอุ้ย อุ้ย ไหล อุ้ย อุ้ย อุ้ยทุกคน หมื่นสาม เฮ้ย ยังไงดี อุ้ย ช็อตนี้ก็โหดนะ เท่าไหร่วะ ห้าพัน โคตรเอา วาย Banito เกมนี้เป็นเกมของค่าย พี จี นะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน โอ้โห โหดไม่ไหว ไหลไปเรื่อยเลย หมื่นสองแล้ว หยุดเลยดีไหม หยุดดีไหม เก้าร้อยนะทุกคน มา เก้าร้อยเสี่ยงโชค มา หน่อย โอ้โห เผื่อมัน เผื่อมันได้ไง <laughs> พอเราได้กำไรเยอะมากแล้ว ก็ขอเสี่ยงโชคสักหน่อยนะทุกคน เสี่ยงโชคยังมีสตินะ เตือนแล้วนะ โอ้โห ขาดสิบ เป็นไปได้ไง โอ้โห อ่ะ ยังไง สำหรับใครที่แบบดูมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าลอเรนเล่นอยู่ที่ไหนนะทุกคน ลอเรนก็เล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปลอเรนก็ได้นะทุกคน หรือว่าใครที่หาลิงก์ใต้คลิปไม่เจอจริงๆก็ พิมพ์ไปใน Google ว่า Megagame หกห้านะทุกคน หกห้านี่คือเลขหกห้านะทุกคน ก็ ก็นั่นแหละ ลอเรนเล่นอยู่ที่นั่นนะคะทุกคน ที่เลือกเล่นที่นี่ก็เพราะว่า เออลอเรนชอบที่ เขาตอบแชทเร็ว <laughs> นั่นแหละ เฮ้ย มันไม่มาว่ะทุกคน ไป อีกพัน พันเจ็ดนี่แหละมา ก็คือไม่เคยเล่นที่ไหนแล้วเจอแอดมินตอบเร็วขนาดนี้ แบบ เออเร็วอะ เออรู้สึกว่ามัน มันเร็วอะ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่รู้เขาว่างหรือว่าไง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เออ นั่นแหละทุกคน เราเล่นเราก็อยากเจอบริการดีๆไง ตอบแชทเร็วก็คือแบบโอเคแล้วอะ ก็คือรู้แล้วว่าไม่โกง <laughs> เพราะว่ามีคนตอบเรานะ มันก็จะใจชื้นขึ้นมาหน่อย อุ้ย ไหล หูทุกคน หมื่นสามที่เราแตกมาเมื่อกี้ คือแตกนอกทั้งนั้นเลยนะ ฟรีเกมยังไม่เข้าเลยอะ สักรอบเดียวอะ งงมาก โอ้โห ทุกคน สภาพเรา สภาพเราตอนนี้น่าจะ น่าจะเสี่ยงโชคไม่ค่อยได้แล้วปะ <laughs> โอ้โห แปดร้อย เจ็ดร้อยนี้มา มาหน่อย โอ้โห ลุงนี้น่าจะถอนตั้งแต่หมื่นสาม แต่ไม่แน่ เราอาจจะแตกสองหมื่นก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ เออ เผื่อดวงมันมาไงทุกคน <laughs> รอเล่นอะ ใจหายใจคว่ำตลอดเลยเวลาเล่นปัดเศษแบบเนี้ย ไม่ได้ปัดเศษเขาเรียกว่า ช่วงเสี่ยงดวงอะทุกคน เนี่ยเห็นปะ เออ ก็ดีเหมือนกัน โห บางคนเล่นแบบ เอ้ย พอแล้วทุกคน พอละ โอเคทุกคนตอนนี้รอเล่นก็พอสักแค่นี้แหละทุกคน เราพกทุนมาที่ สามพันห้าร้อย นะ กำไรประมาณ อืม เจ็ดพัน หกพัน ประมาณนี้ หกพันห้าร้อย เออ จริงๆมัน มันจะมากกว่า หกพันห้าร้อย ถ้าเราเล่นอยู่ที่ หมื่นสามพัน เมื่อกี้ <laughs> โลภไง โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปละ ไว้เจอกันเกมหน้านะคะทุกคน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าใครที่อยากให้เราเล่นเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน โอเค ไว้เจอกันเกมหน้านะคะ บ๊ายบาย